สวัสดีครับ มาพบกับนเรนมังกี้คาร์นะครับ หลังจากห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเพราะแอบไปหนีไปเที่ยวมานะ วันนี้ มังกี้คาร์นะครับนำรถ Mazda 3 นะครับ ปี 2015 4 ประตูตัว SS ก็คือตัวท็อปสุดของตัว 4 ประตูแล้วนะครับ จะไม่มีตัว SP นะ ตัว 4 ประตู สถานการณ์โอไมครอนระบาดแบบนี้ ผมว่าการเลือกใช้รถที่ เป็นส่วนบุคคลแบบนี้ผมว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าคันนี้มีดีอะไรไปดูกันเลยครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันตั้งแต่จุดแรกเลยเจ้าไฟหน้าคันนี้นะครับ เป็นแบบซีนอนโปรเจคเตอร์นะครับ มาแบบตาใสๆกันเลยทีเดียว คุณดูรถปีนะ รถปี 2015 ตาใสขนาดนี้นะครับแปลว่ารถคันนี้ไม่ได้จอดตากแดดมาแน่นอน พร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ มาอย่างสปอร์ตเลย กระจังหน้านะครับ นี่กระจังหน้าจะเป็นรูปแบบเฉพาะของ Mazda ใน gen Skyactiv เลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับโลโก้โครเมียมมาให้อย่างดีเลย คุณดูนะครับ กระจังหน้าแบบนี้ โอ้โห เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda ไปแล้วนะครับ ใน gen นี้อ่ะมาดูครับ ดูไฟหน้าดูอะไรดูกันให้ชัดๆไปเลยนะครับ เจาะกันให้ชัดๆว่ามันใสมันอะไรขนาดไหนนะครับ มา ดูไปเลยครับ พร้อมกับ ล้อนะครับ ล้อ Mazda 3 เนี่ยผมบอกเลยว่าให้กันมาแบบว่าเต็มที่ไปเลยให้ขอบ 18 ไปเลยนะครับ ด้วยยาง 225 45 นะครับ KC 2000 คุณดูปียางซะก่อน 0921 ปลายปี 2021 โอ้โห ผมบอกเลยคันนี้ได้ไปนะ พร้อมมาก ๆ และที่สำคัญคือช่วงล่างผมเพิ่งจะจัดการฟิตใหม่ให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นคันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องไปซ่อมบำรุงอะไรเพิ่มเติมแล้ว น้ำมันเครื่องก็จัดการให้แล้ว โอ้โห คันนี้พร้อมสุดๆ ผมบอกเลยนะครับ อ่ะ มาดูแผงประตูด้านในกันก่อนดีกว่านะครับของฝั่งคนนั่ง คุณดูแผงประตูด้านในดิ โอ้โห ส่วนใหญ่นะ ผมจะเจอแบบ มันย่นมันมีรอยอะแต่คันนี้ดูดิ piano black ทุกอย่างโครเมียมดูดิ กริบมาก ดูดิ คุณดูแผงประตูคุณดูแบบคุณดูแผงช่องแอร์ที่มันเป็น piano black ดิ เฮ้ยมันสภาพใหม่จริงๆนะแปลว่าเจ้าของรถคันเก่าเนี่ยรักษาดีมากๆนะครับอ่ะมาดูโครงสร้าง กระดูกงูอ่ะมาดู รูกลมนะครับ รูกลมดิกเลย นะครับไม่มีแต่งเติมไม่มีคว่ำไม่มีชนหนักมาแน่นอนคันนี้รับประกันให้เลยนะครับชนหนักน้ำท่วมกอไม้ถ้าตรวจสอบเจอเอามาคืนที่มังกี้คาร์เลยครับ เอามาคืนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Book service อะไรให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้คุณดูเบาะ นะครับผมจะพูดผมจะโม้อยู่เสมอว่าภายในของ Mazda กับสิ่งที่ให้มาเนี่ยมันโคตรจะหรูหรามันโคตรจะงาน พรีเมียมมากๆนี่ได้เบาะหนัง Nappa นะซึ่งทั่วไปแล้วเขาไม่ค่อยใส่มากับรถ segment พวกนี้นะผมจะบอกให้แต่คุณได้ไปเลยเพราะว่ามันคือตัว top ของตัว4ประตูนะครับแผงประตูหลังก็เช่นกันนะครับดูสิ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเท่าใดเลยนะครับคันนี้ ปกติรถสีดำผมจะไม่ค่อยชอบนะเป็นการส่วนตัวสักเท่าไหร่เพราะว่ามันจะดูแลยากมาจากลูกค้านี่ผมบอกเลยเสียตังค์ทำสีแทบทุกคันแต่คันนี้ไม่เคยครับ ไม่ต้องทำสีอะไรทั้งนั้นแล้วเอาไปใช้เลย นะครับ นี่เห็นไหมโครงสร้างประตูหลังก็ดีดีเลยแหละ โอ้โหแบบดีจริงๆคันนี้ภายในเบาะหลังเหมือนไม่เคยนั่งมาก่อน นะภายในเบาะหลังเนี่ยเหมือนไม่เคยนั่งมาก่อนเลยนะครับ น้ำมันรองรับ 9195 นะ E20 ใครอยากเติมเติมนะผมไม่ว่าอะไรแต่ผมไม่แนะนำนะครับอัตราเฉลี่ยน้ำมันอยู่ประมาณ 14-15 กิโลลิตร เดี๋ยวพอดูฝาท้ายหน่อย ดูซอกท้ายหน่อยเป็นไง ผมหยิบกุญแจผิดดอกมาแป๊บหนึ่ง มีเซ็นเซอร์หลังพร้อมนะมีเซ็นเซอร์หลังพร้อม <coughs> นะครับเซ็นเซอร์หลังมีให้ นะครับแต่ตัวนี้ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตลกเหมือนกันนะครับ มีจอมีอะไรพร้อมแต่กล้องหลังไม่มีมาให้ติดเพิ่มได้นะไม่ได้เป็นประเด็นหลักอ่ะคุณมาดูโครงสร้างน็อตฝาท้าย เดิมครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะ นะครับดูร่องรอยดูเข็บ ดูตะเข็บดูขอบอะไรคมคลิป คมคลิป รูกลมดีครับ นะครับดูไล่ไปดูกัน นะครับฝั่งนี้คือน็อตเดิมนะโครงสร้างเดิมฝาท้ายเดิมจากโรงงานนะครับคุณดูซอกดูตะเข็บดูอะไร ชัดเจนนะครับไฟท้าย Mazda มาเลยมีรหัสมี Mazda ชัดเจนนะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะ นะมาดูซอกหน่อยดีกว่า มาดูแท้ง มาดูแท้งหน่อยดีกว่านี่แท้งเดิมๆนะครับให้ดูเลยครับว่าแท้งเดิมๆไม่เคย เก็บสีแปลว่าไม่เคยโดนชนมานั่นแหละนะครับ นะเบาะหลังของ Mazda เนี่ยเห็นไหมครับมันจะแยกเป็น 60 40 ให้นะครับพอคุณดึงตรงนี้เนี่ยคุณดึงตรงนี้นะคุณดึงตรงนี้ปุ๊บ เบาะมันจะสามารถ เก็บของได้อีก เนี่ยครับเห็นไหม คุณก็ยังสามารถเพิ่ม ขนาดความจุให้ กับคุณได้อีกในกรณีถ้าต้องการบรรทุกของที่มันยาวหรือมันใหญ่นะครับแต่สมมติว่าอย่างเงี้ยถุงก๊อปหนึ่งใบ สบายๆแล้วแหละ นะครับ ไฟท้ายหลังไม่มีแตกลายงานะครับอย่างที่บอกนะไฟมาในแนวสปอร์ตทีเดียวนะครับ ไฟเบรกเป็น LED นะไฟเบรกเป็น LED มาดูเลยอย่างที่บอกล้อนะครับยางใหม่4เส้นนะครับพร้อมกับล้อลมดำมาอย่างหล่อมาอย่างดุเลยมาดู แผงประตูด้านหลัง นะครับในฝั่งคนนั่งหลัง เป็นยังไงครับผมบอกเลย สวยจริงๆคันนี้ภายในสวยนะครับ ซอกเดิมดีครับ ซอกเดิมซอกดีนะครับเดี๋ยวผมแกะกระดูกงูให้ดู สุดยอดไปเลยครับคันนี้โครงสร้างเดิมดี นะ สีเต็มนะครับเงางามก่อนออกจากมังกี้เดี๋ยวขัดเคลือบให้อีกทีนะครับเอาให้เงาตาแตกกันไปเลยสีดำๆแบบนี้ไม่เงาไม่สวยนะก่อนออกจากมังกี้คาต้องเงางามทุกคันมา ดูภายในเป็นไฮไลท์เลยนะฝั่งคนขับเนี่ยผมจะบอกให้ คุณดูนะ สวิตช์ control ทุกอย่างไม่มีลอกนะครับอย่างที่ผมจะบอก piano black เงางามมากแต่คุณดูพวงมาลัยคันนี้ดิ พระเจ้า ไม่ลอกปกติอะพวงมาลัยมาสด้านี่ตัวลอกเลยนะตัวลอกเลยลอกจนแบบว่าเฮ้ยทำไมมันลอกง่ายจังเปล่าหรอกจริงๆผมว่าเดี๋ยวนี้ ในยุคที่มันใช้สเปรย์แอลกอฮอล์เยอะๆคุณต้องระวังนิดนึงนะถ้าคุณรักรถคุณเอาให้แห้งก่อนแล้วค่อยจับนะไม่ต้องไปรีบมาดูเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันด้วยคันนี้ มี book service เลขไมล์ที่ 158,000นะครับ เดี๋ยวผมดู book service อ่ะดู book service นะ เดี๋ยวผมเบาเสียงลมหน่อยมันเข้าไมโครโฟน นี่นะครับ รถออกปี 15 นะครับ เดือน 7 วันที่ 13 นี่นะครับ ตรงรุ่นนะครับ คุณดู book service การเข้าไหนดูซิ ขอดูหน่อย โอ้โห เป๊ะมากหมื่น 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000 90,000 100,000 101,000 200,000 103,000เอางี้ดีกว่า เข้าทุกระยะ นี่นะครับ แล้วก็นี่เพิ่งเปลี่ยนช่วงล่างมาใหม่เรียบร้อยนะครับ โช้คหน้าซ้ายแท้โช้คลูกมา โอ้โห ผมบอกเลยดูแลโคตรดีเลยเจ้าของเก่าคันนี้นะครับ นี่ ใบเสร็จยางก็เพิ่งเปลี่ยนนะ โอ้โห สุดยอด ไม่ต้องคิดอะไรมากคันนี้นะครับ มาด้วยกับสีดำสปอร์ต ตัวท็อปจะต้องมีตัวกันลื่นไถลนะครับ อย่างที่บอกนะ นี่นะครับ จะต้องมีกันลื่นไถลนะครับ ตัว S ต้องมีกันลื่นไถลนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่อง อันนี้คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะ สตาร์ทเครื่องแล้ว ดูสี ดูหัวเครื่องซิอ่ะ เป็นไงบ้าง เครื่องเดินเรียบนะครับ โอ้โห ห้องเครื่องคันนี้สวยว่ะ ยางแท่นเครื่องใหม่กริบเลย ยางแท่นเครื่องใหม่เลยเพิ่งเปลี่ยน อย่างที่บอกลูกค้าดูแลศูนย์ตลอด โช้คอัพเพิ่งเปลี่ยนนะครับ คุณดูดิห้องเครื่อง เดิมหมดเลย ซอกเซิร์กดูดิ ซอกดีนะครับ นี่น้ำยาแอร์เพิ่งเติมดูมอกอะไรอยู่พร้อมเลย เฮ้ย คันนี้ลูกค้าเก่าดูแลดีมากเลยนะ ถือว่าโอเคเลยนะ ดูดิ เดิมครับ ไล่ซอกไล่อะไรดูไปเลย โอ้โห คันนี้แจ่มว่ะ โอ้ ใช้ได้เลยนะ โอเค เลขไมล์ 150,000กับรถปี 15 7รถ7 ปี ผมว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ผมก็ถือว่าวิ่งทั่วไปนะครับ ไม่ได้วิ่งเยอะเลย แถมเข้าศูนย์ตลอดด้วย ถ้าห่วงนะครับ ถ้าห่วง ใครจบราคาเต็มนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 2 ปี 20,000 โลไปเลย ซ่อมศูนย์นะ ซ่อมศูนย์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เพราะฉะนั้นใช้ไปเลยครับ สบายใจได้อ่ะ มังกี้คาเคาะราคาไปเลยดีกว่า ป้ายแดง 900,000 กลางๆนะอ่ะผมขาย 459,000 บาท ในสภาวะที่ตอนนี้ใครจะไปเชื่อว่ารถมือสองหายากมาก ถ้าคุณเจอนะครับ ถ้าคุณเจอสภาพสวยๆ ราคานะครับที่รับได้รีบซื้อนะ ผมบอกเลยตอนนี้รถมือสองจะขาดไปอีกหลายเดือนเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะสถานการณ์โรคระบาดด้วยหรือเปล่า คนเลยหารถใช้ส่วนตัวค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็บวกกับแบงก์ตอนนี้นะ ให้การสนับสนุนดีมากนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษอะไรคุณเครดิตดี ดอกเบี้ยพิเศษได้ไปเลยนะครับ ของแถมเดี๋ยวดูแลจัดการให้เพิ่มเติมนะครับ ถ้าดูจากคลิปนี้อ่ะวันนี้มังกี้คาขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับมังกี้คา 459,000 บาท มีเครดิตจัดได้เต็มนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเดี๋ยวดูแลให้เป็นอย่างดี วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.